ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ยกว่าสมุทรสาครเป็นโมเดลที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะในการสกัดกั้นโควิด สิบเก้า แล้วก็ชี้นะคะว่าการตรวจเชิงรุกต้องเดินหน้าค้นหาโรคที่ซุกซ่อนในชุมชนต่อไปค่ะ นายสาธิตปิตุเตชะนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะพร้อมด้วยนายแพทย์สมศักดิ์อรรถศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์และก็คณะได้มีการลงพื้นที่นะคะตรวจเยี่ยมศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่สองวัดกรกกรากจังหวัดสมุทรสาครค่ะแล้วก็ร่วมมอบหนังสือรับรองกักตัวเพื่อยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยได้รับการกักตัวเพื่อควบคุมโควิด สิบเก้า ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้วจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ส่งตัวแรงงานข้ามชาติจำนวนยี่สิบแปดคนให้กลับออกไปใช้ชีวิตพร้อมทำงานได้ตามปกติอีกด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังได้มียังได้รับเมตตาคุณนะคะจากพระครูวิสุทธิคุณค่ะเจ้าอาวาสวัดกรกกรากมาประพรมน้ำมนต์สร้างขวัญและก็กำลังใจให้แก่แรงงานข้ามชาติทุกคนที่ผ่านทุกข์ผ่านโศกปลอดโรคปลอดภัยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยแรงงานที่ได้รับการส่งตัวกลับในครั้งนี้นะคะทางด้านของนายจ้างจากสถานประกอบการต่างๆเนี่ยก็ได้ส่งรถมารับเพื่อหาแล้วก็เพื่อพาไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งเข้าหอพักเพื่อกักตัวต่ออีกสิบสี่วันก่อนที่จะให้กลับเข้าทำงานตามปกติค่ะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็กล่าวว่าต้องยอมรับนะคะว่าจังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดระลอกใหม่แล้วก็หนักกว่าที่อื่นตั้งแต่เริ่มเป็นศูนย์กลางในการระบาดรอบใหม่นะคะก็มีผู้ติดเชื้อทั้งที่เป็นแรงงานต่างด้าวแล้วก็คนไทย ดังนั้นค่ะจังหวัดสมุทรสาครจึงนับเป็นโมเดลที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะทั้งที่พบเชื้อในแรงงานต่างด้าวแล้วก็คนไทยรวมถึงการวางระบบในการตรวจหาเชื้อทั้งเชิงรุกแล้วก็ในโรงพยาบาลการแยกกลุ่มผู้ติดเชื้อการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงในระดับต่างๆ การนำเข้าสู่กระบวนการรักษานะคะการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลหลักแล้วก็สุดท้ายก็คือการดูแลรักษาจนสามารถที่จะส่งตัวผู้ที่เคยติดเชื้อน่ะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้อีกด้วย